สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็กลับมาตามคลิป การบรรเทากรรมต่อนะคะเพื่อนๆเนาะ วันสองวันที่ผ่านมานะคะ ติดภารกิจมากมายเนาะ แล้วก็เมื่อวานแม่หมอคิดว่าน่าจะไม่มี FC นะคะที่น่ารักที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวที่ทำงานของแม่หมอนะคะ ก็ มีมาหลายท่านทีนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าเปิดดวงนะคะ เปิดดวงแล้วก็เปิดพลังงานหน้าไพ่เพิ่มเติมให้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาอัดคลิปหรือ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ส่งข้อความทาง message หรือ inbox มานะคะ ก็เพิ่งจะตามเก็บงานให้วันนี้นะคะ อาจจะล่าช้าหน่อยเนาะแต่ว่าทำให้ทุกๆงานนะคะเนาะก็นะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิป การแก้กรรมหรือบรรเทากรรม มาถึงนะคะเนาะคลิปของ ประเภทที่ 21 นะคะเขาเรียกว่า กรรมที่เกิดจาก ตัวตนของเราเนี่ยได้รับคดีความนะคะหรือมีคดีความบ่อยๆเกิดขึ้นกับตัวเรา เขาบอกว่าเนื่องมาจากกรรมที่เคยเป็นคนแร้งน้ำใจนะคะหรือ พบคนที่เขาทุกข์ร้อนแล้วเราไม่ให้ความช่วยเหลือแถมยังเคยขับไล่ไสส่งให้หนีไปด้วยเนี่ยเป็นเหตุนะคะ ให้เขาอาฆาตพยาบาท เขาเรียกว่าโกรธแค้นชิงชังและจองเวรเรานะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้การบรรเทากรรมเนี่ย เขาบอกว่าให้บรรเทากรรมด้วยการหมั่นช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเวลาเราประสบพบเจอนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น พบเจอคนที่ได้รับภัยพิบัติต่างๆเช่น ภัยน้ำท่วมแผ่นดินไหวเป็นต้นนะคะเนาะเราก็มีน้ำใจเนาะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่น แล้วก็ ถ้าสมมติเราไปเจอเหตุการณ์ที่ คนเขาจะข้ามถนนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่ชราเนี่ยเวลาจะเดินข้ามถนนเนี่ยมันลำบากเพื่อนๆนะเราก็ลงไปช่วยเหลือนะคะนั่นคือการบรรเทากรรม หรือว่า พบสตรีมีครรภ์นะคะอุ้มท้องอยู่นะคะเนาะเด็กหรือคนแก่ชราเนี่ยอยู่บนรถเมล์เนี่ยก็ขยับที่ให้เขานั่งได้นะเพื่อเป็นการทำความดีแล้วก็ตอนที่เราทำเนี่ยให้อธิษฐานจิตเลยเพื่อนๆนะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะอิทังมียตินังโหตุสุขิตาโหตุเยโยขณะนั้นเลยนะเขาขออโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรเก่าๆที่เราเคยเป็นคนแล้งน้ำใจนะคะเนาะแก่เขาแล้วเขาอาฆาตพยาบาทแก่เรานะคะก็ให้พลังงานกรรมที่เราเคยได้กระทำเนาะได้เบาบางลงนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็สำหรับการบรรเทากรรมข้อต่อไปนะคะเป็นประเภทที่22นะคะข้อนี้เป็นกรรมที่เกิดจาก เราต้องเล่ร่อนนะคะอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งเนาะอยากจะมีเหมือนคนอื่นเขาแล้วทำไมไม่มีนะคะเนาะเขาบอกว่าเกิดจากกรรมที่ไม่เคยสงเคราะห์ช่วยเหลือ ผู้อื่นนะคะเช่นคนอนาถาที่เคยมาขออาหาร หรือว่า คนที่มาขอชายคาหลบฝน เราไม่มีน้ำใจช่วยเหลือ คนตกทุกข์ได้ยากต่างๆนะคะทีนี้กรรมนี้บรรเทาได้โดย การทำบุญทำทานกับสัตว์ที่พิการนะคะหรือสัตว์จรจัดนะเพื่อนๆให้ได้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่คนยากจนที่ ไร้ที่อยู่ที่อาศัยนะคะร่วมทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคา สร้างโบสถ์สร้างวัดนะคะเพื่อนๆหรือให้ความช่วยเหลือคนที่ตกงานให้เขามีงานทำนะคะเพื่อนๆเนาะ สมมุติว่าเราไปเจอใครที่เขาไม่มีงานทำเนาะแล้วมาติดต่อแต่ว่ามองว่าเขาเป็นคนดีด้วยนะเพื่อนๆเนาะเราก็แนะนำงานนะคะด้วยความอนุเคราะห์หรือความสงสารเนาะก็จะเป็นการบรรเทากรรมของเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ กรรมประเภทที่23นะคะเขาบอกว่า กรรมที่เราไร้เกียรติขาดคนเคารพนับถืออันเกิดจากกรรมที่เคยติฉินนินทาผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเสียหายไม่มีความเคารพยำเกรงต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้เกียรติผู้อื่นนะคะมักตำหนิขัดขวางผู้อื่นอยู่เสมอไม่ให้เขามีความเจริญก้าวหน้า และกรรมนั้นนะคะส่งผลมาที่ตัวตนของเราในชาติภพนี้การบรรเทากรรม ให้กระทำด้วยการทำบุญสร้างหอระฆังนะคะเพื่อนหรือ ทำบุญหล่อเทียนพรรษาทำทานกับคนยากไร้และสัตว์อนาถาจะดีนะคะประพฤติตนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะสนับสนุนคนดีให้มีความก้าวหน้าต่องานและอาชีพและไม่คิดอิจฉาริษยาผู้อื่นยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จอยู่เป็นเนืองๆนะคะนี่คือการบรรเทากรรมในกรรมประเภทข้อ 23 นะคะคลิปนี้เป็น กรรมที่เราจะบรรเทาถึงข้อที่ 25 นะคะเพื่อนๆเนาะก็มาถึงประเภทที่ 24 นะคะข้อที่ 24 เนาะเขาบอกว่ากรรม จากการขาดอำนาจวาสนาบารมี และไม่มีโอกาสเป็นผู้นำบางท่านอยากมีอำนาจวาสนาอยากมีสภาวะที่เป็นผู้นำเนาะทำงานมาเนิ่นนานผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ให้ความอุปถัมภ์นะไม่เล็งเห็นผลงานของเรา เขาบอกว่าเกิดจากกรรมที่ไม่เคยชักชวนหรือนำพาผู้อื่นนะไปทำบุญทำทานนะคะทำบุญก็มักจะรอให้คนอื่นชักชวนโน้มน้าวก่อนจึงทำเนาะก็ เขาบอกว่าให้เราทำด้วยความ เต็มใจเรียกว่าทำบุญขาดบุพเจตนาคือไม่มีความตั้งใจตั้งแต่แรกที่เราจะทำนะคะคือสมมุติว่ามีใครไปทำบุญสักคนหนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะแต่เราก็ไม่ได้มีจิตศรัทธาที่อยากร่วมทำนะคะไม่มีบุพเจตนาที่ดีในการ ทำบุญนั่นเองเนาะจะทำบุญทีไรบอกว่าไม่มีตังค์นะคะแต่เวลาซื้อของกินเนี่ยซื้อของดีๆนะคะเพื่อนๆเนาะแต่พอเรากล่าวถึงเรื่องบุญไม่มีตังค์ตลอดนะคะ แม่หมอเคยประสบพบเจออยู่บ่อยนะคะเพื่อนๆเนาะการบรรเทากรรมนะคะ เขาบอกว่าให้ริเริ่มทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง และชักชวนคนอื่นให้ทำด้วยเช่นชักชวนเพื่อนร่วมงานพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานเป็นต้นรับเป็นเจ้าภาพบวชพระหรือทำบุญสร้างพระประธานเป็นต้นนะคะเราก็จะได้ผลบุญนั้นและบรรเทากรรมเหล่านี้ลงได้นะคะส่วนกรรมประเภทสุดท้ายในคลิปนี้ เป็นกรรมที่เรามีลูกหลานที่ไม่ดีเกเรและไม่เชื่อฟังนะคะเกิดจากกรรมที่เคยทำตัวเหลวไหล และเราเคยทำร้ายจิตใจพ่อแม่ในอดีตชาตินะคะทีนี้การบรรเทากรรมเขาบอกว่าให้หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐาน7วัน ถ้าทำได้นะคะให้แผ่และอุทิศให้กับลูกของตนเองหรือลูกหลานเป็นประจำหาโอกาสให้ลูกได้ทำบุญนะคะถ้าเรามีลูกที่ดื้อเกเรนะหรือลูกหลานที่ดื้อเกเรนะให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสทำบุญฟังธรรมปฏิบัติธรรมบ้างใกล้ชิดธรรมะบ้างเช่นการอ่านหนังสือธรรมะ สมัยนี้นะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยห่างหายจากการทำบุญนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไปติดแหล่งที่เป็นสภาวะของ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าสามารถอธิบายให้เขาฟังได้โดยการเปิดฟังก็ได้เราเปิดฟังเองนะคะเพื่อนๆธรรมะนะเขาถ้าเขาบ่นนะคะก็บอกว่าแม่ชอบฟังเนาะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ฟังบ้างนะคะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยได้ใกล้ชิดธรรมะหรือถ้ามีการปิดเทอมให้เขาบวชสามเณรบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อเป็นการเข้าถึงธรรมะเนาะ แล้วก็ช่วยขจัดจิตใจของเขาให้มันเบาลงได้นี่คือวิธีแก้กรรมนะคะเนาะก็จบประเภทที่25แต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าแม่หมอก็จะมานะคะทำคลิปบรรเทากรรมประเภทที่26ถึง30ต่อไปนะคะเพื่อนเนาะวันนี้ก็จบคลิปเสียงแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนะคะถ้าเป็นทางใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่หมอด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะหรือว่าช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Facebook ทางช่องทางเร็วนะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่เนาะก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะเนาะวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะจบคลิปเสียงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ